อีแตนเดียว โอเคถ่ายแล้ว แตน พี่ พี่ทำอะไรหรอ
ผิดด้าน
พี่ทำอะไรหรอ
อย่าหาทำ
อะไรเนี่ยเธอ เฮ้เฮ้เบื่อ
แล้วก็ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เป็น
ไอเรื่อง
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 ไอเรื่องตายแล้ว
การดูเดือดเสร็จแล้ว No way No way
No แล้วก็ fucking the
ไอเรื่องอีเต้นอีเต้นมึง
ต้องไปฉันจะตายแล้วนะ
มึงเร็ว
ไม่ แกมันแย่เร็วมาถ่ายวิดีโอต่อ สวัสดีน้องชายเอา
มึงดมหำกูไปมึงดมหำกูไป เยี่ยน
เย่
โอ้โลโลโล โอเคมาต่อย
ดีเดียวดีเดียวดีเดียว
มาต่อยมวยกันอันนี้คือรายการต่อยมวย ต่อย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 
แล้วก็ เค โอ
ไม่เอาว่าจะเซฟ
มาเร็วเรามาต่อกันเถอะโอเคน้องชายเมื่อกี้นายว่าอะไรนะ
ท่านผมบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของพี่ ตกจากวัน
มันเมื่อนานมาแล้วไม่ใช่เหรอ อ่า
เกิดวันที่เท่าไหร่อ่ะ
อ่า โกรธปี โทษทีน้องชายมันจำเป็น โอเคแล้วเมื่อกี้นายว่าอะไรนะวันเกิดพี่วันนี้เหรอ
ใช่
แล้วมีของขวัญไหม
นี่ไงของขวัญเนี่ยหน้ากระโปรงรถเนี่ยเห็นไหม
ขโมยแม่ง แล้วดู ก็เตรียมเลย
เดี๋ยวผมจะพาไปขับรถเล่นด้วยโดยการได้พักด้วย
โอเค แต่เดี๋ยวน้องชายเดี๋ยว
ว้า
น้องชายตกขี่ตายไปแล้ว
ตอนนี้เจ็บมากเลยครับท่านผู้ชม
น้องชาย
อะไร
พี่มีของขวัญใหม่ด้วยเพื่อนพี่ส่งมาให้ ช่วยดีๆเป็นไหมไอ้เรื่อง
โอเค
นี่ไงแล้วเมื่อเรากดปุ่มนี้นะฮะเราก็จะวาร์ปได้ปึ้งนึบ
What the fuck
กดกดไว้แล้วกัน อ่าเดี๋ยว
เฮ้ยชาวปาเป็ดสวัสดี
เย้ ตีด
อ้า
แล้วก็วาร์ปตึงหนึ่งตึงหนึ่งตึงหนึ่งโอเคเราถ่ายอย่างนี้ ไม่ถ่ายที่ว่างก่อนดิถ่ายที่ว่าง
โอเค
เงียบ
โอ้
เงียบ
โอ้
เงียบ ยอ
ลายเหลือง
มึงค้ายเรื่องอีกแล้วนะเพื่อน
โอ้ ดูเหมือนเราจะจบคลิปแล้วล่ะ โอเค
ติ้วเร็วเดี๋ยวมันได้เห็น อาบุเรียม
เฮ้ย